สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะอายค่ะ กับช่อง Sabaidee Studio นะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะไอก็จะมาสรุปข่าวสั้นๆให้เพื่อนๆทางฝั่งสปปลาวและเพื่อนๆฝั่งคนไทยได้ฟังกันนะคะ แต่จะมีข่าวไหนที่น่าสนใจนะคะ ก่อนที่จะไปฟังฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ท่านใดที่อยากขายของหรืออยากส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข่าวที่หนึ่งกันเลยค่ะ จากที่อาได้เสนอข่าวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ทางประเทศลาวได้เปิดประเทศอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้ที่ทางฝั่งไทยนะคะ อย่างด่านเปิดพรมแดนจังหวัดหนองคายก็ได้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งค่ะ เพราะว่ามีประชาชนชาวไทยและชาวลาวนะคะ เดินทางข้ามไปมา และตอนนี้นะคะ จังหวัดหนองคายก็ยังอนุญาตให้นำรถยนต์ส่วนบุคคลเดินทางข้ามประเทศได้แล้วนะคะทำให้ได้เห็นบรรยากาศหน้าด่านกลับมาคึกคักกันอีกครั้งไอก็หวังว่าจะได้เห็นบรรยากาศคึกคักแบบนี้ตลอดไปนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวที่สองกันเลยค่ะ หลังจากที่ประเทศลาวนะคะ ได้ทำการเปิดประเทศให้คนไทยและคนต่างชาติเดินทางเข้าประเทศได้แล้วนั้น ตอนนี้ที่สำนักงานทำหนังสือผ่านแดน ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วเช่นกันค่ะ และสำหรับใครนะคะที่จะเดินทางข้ามประเทศไปยังสปปลาว จะต้องลงทะเบียนยื่นคำร้องขอหนังสือผ่านแดนผ่าน คิว อาร์ Code ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวในการลงทะเบียนเท่านั้นค่ะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว และยังสามารถเลือกวันรับหนังสือผ่านแดนได้อีกด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวที่สามกันเลยค่ะ ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆทางฝั่งสปปลาวและเพื่อนๆคนไทยนะคะ ตอนนี้บขสได้เปิดเดินรถระหว่างไทยกับลาวแล้วนะคะ เส้นทางระหว่างจังหวัดมุกดาหารกับสะหวันนะเขต ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาที่ผ่านมา โดยได้เริ่มให้บริการเส้นทางสายที่ สี่ ซึ่งเส้นทางนี้จะเดินรถผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สอง จังหวัดมุกดาหาร มีระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมง และมีค่าโดยสาร สี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนเส้นทางเดินรถระหว่างประเทศอื่นๆ ยังคงหยุดการเดินรถชั่วคราว คาดว่าจะสามารถทยอยเปิดได้เร็วๆนี้สำหรับเส้นทางภายในประเทศตอนนี้ก็ได้เปิดให้บริการแล้วเช่นกันนะคะ โดยเปิดให้บริการเดินรถเส้นทางภาคเหนือจำนวน สิบสี่ เส้นทาง สี่สิบ เที่ยววิ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ยี่สิบสี่ เส้นทาง ห้าสิบสี่ เที่ยววิ่ง และเส้นทางภาคใต้ สิบสาม เส้นทาง สามสิบหก เที่ยววิ่ง และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆทางฝั่งสปปลาวและเพื่อนๆคนไทย ที่จะได้ไปเที่ยวหรือกลับบ้านในช่วงเทศกาลหยุดยาว ยังไงก็รอติดตามข่าวจากทางช่องของเราไว้นะคะ ทางเราจะมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวที่สี่กันเลยค่ะสะพานเมียนมาลาวได้กลับมาเปิดสัญจรใหม่อีกครั้ง เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการค้าขาย และการขนส่งสินค้าที่ซื้อขายกันระหว่างสามประเทศ คือพม่า ลาว และจีน เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้ทำพิธีการเปิดสะพานเมียนมาลาวอย่างเป็นทางการหลังจากที่ปิดไป สอง ปี ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากกลับมาเปิดสัญจรใหม่ทั้งพม่า ลาว และจีน ก็ได้วางมาตรการการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เข้มงวดขึ้น โดยแต่ละวันกำหนดให้รถสินค้าวิ่งผ่านได้ในช่วง เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของพม่า หรือ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของลาว โดยรถแต่ละคันจะมีผู้โดยสารไม่เกิน สอง คนรวมทั้งคนขับ โดยทั้งคู่จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างน้อยคนละ สอง เข็ม โดยต้องมีผลการตรวจโควิด สิบเก้า ที่เป็นลบไม่เกิน สิบสี่ วัน ถึงจะสามารถข้ามผ่านสะพานนี้ได้ ไปต่อกันที่ข่าวที่ ห้า กันเลยค่ะ ตอนนี้ประเทศลาวกำลังเจอกับวิกฤตน้ำมันขาดแคลนอย่างหนัก น้ำมันหมดประเทศ ทำให้ปั๊มน้ำมันหลายแห่งในลาวปิดกิจการลงหลายที่ เพราะการนำน้ำมันเข้าลดลง เนื่องจากได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่เพิ่มสูงขึ้น และเงินตราต่างประเทศแข็งค่า เงินกีบอ่อนค่าทำให้ขาดเงินดอลลาร์ เพื่อที่จะไปซื้อน้ำมันจากประเทศอื่น จากที่ลาวเคยนำน้ำมันเข้า สิบสาม บริษัท ตอนนี้เหลือเพียง สี่ บริษัทเท่านั้น จึงไม่พอเพียงต่อความต้องการของประชาชน เวลามีรถบรรทุกน้ำมันนำเข้ามา ก็จะเกิดภาพประชาชนจำนวนมาก ต่อคิวยาวเหยียดในการซื้อน้ำมัน ซึ่งมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ รถส่วนตัว บางคนเตรียมขวดลิตร ขวดน้ำดื่มมาซื้อเพื่อกักตุน ขณะที่บางปั๊มถึงกับแจกบัตรคิวในการรอซื้อน้ำมัน เพราะการนำเข้าน้ำมันไม่เพียงพอต่อความต้องการ ก็ถือว่าครั้งนี้เราเจอกับวิกฤตเรื่องน้ำมันหนักอยู่เหมือนกัน ทางเราก็ขอเอาใจช่วยเพื่อนๆทางฝั่งสปปลาว แก้ปัญหาและผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ไปต่อกันที่ข่าวที่ หก กันเลยค่ะธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปขยายปีกลงทุนครั้งใหญ่ในลาว เพื่อบุกลงทุนการแพทย์และธุรกิจสินค้าปลอดภาษีในลาว เพราะมองเห็นศักยภาพในการลงทุนสูงในภูมิภาคอาเซียน มีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านถึง ห้า ประเทศ มีทั้งจีน เวียดนาม ไทย พม่า และกัมพูชา และในตอนนี้มีนโยบายที่ชัดเจนมากเรื่องการขยายพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษจากทั้ง สิบห้า แห่งเป็น สี่สิบ แห่ง ซึ่งถ้าทำสำเร็จก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาลงทุน ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศลาวปีละหลายหมื่นล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการทำถนนเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นระบบเพิ่มเติมอีกถึง สิบ เส้นทาง ซึ่งการขยายลงทุนทางฝั่งสปปลาวในครั้งนี้ จะทำให้ประเทศลาวจากที่เป็นประเทศแลนด์ล็อก ให้เป็นประเทศแลนด์ลิงในการเชื่อมต่อกับประเทศอื่นๆ ในอาเซียนได้โดยมีสปปลาวเป็นจุดศูนย์กลาง ในด้านโลจิสติกส์ค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวที่ เจ็ด ข่าวสุดท้ายกันเลยค่ะ ลาวได้ทุนสนับสนุน สี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์จาก เอ ดี บี ทุ่มสร้างน้ำงึมหนึ่งเป็นแลนด์มาร์คใหม่ หวังดึงดูดนักท่องเที่ยว แม้ลาวไม่ติดทะเลแต่กำลังจะมีแหล่งท่องเที่ยวริมชายหาดหรูรอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนไฟฟ้าน้ำงึมหนึ่ง ซึ่งห่างจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร และเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แขวงเวียงจันทร์ได้แจ้งการระงับการให้บริการกิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยว เช่นท่าเรือนำเที่ยว ร้านอาหาร บริเวณอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนไฟฟ้าน้ำงึมหนึ่งชั่วคราว เป็นระยะเวลา สิบแปด เดือน ตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาเป็นต้น ซึ่งจะมีการสร้างท่าเรือที่จอดรถ โรงแรม ที่พัก ตลาดชุมชน หมู่บ้านชาวประมง สถานที่กำจัดขยะ ในบริเวณโดยรอบอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนน้ำงึมหนึ่ง และจะมีการสร้างถนนยาวถึง หก กิโลเมตร จากอ่างเก็บน้ำไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสิบระหว่างเวียงจันทร์ ท่างอน ท่าลาดและโพนฮง เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง เพื่อยกระดับแหล่งท่องเที่ยวครบวงจร ระดับชาติที่ทันสมัย และตรงจุดนี้จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จากภายในประเทศและต่างประเทศ หลังจากที่ลาวเปิดประเทศแล้ว ใครจะข้ามไปเที่ยวที่สปปลาว แต่ยังไม่รู้ขั้นตอนการข้ามและสถานที่ท่องเที่ยว หรือร้านอาหารเด็ดๆ ก็เข้ามารับชมในช่อง Sabaidee Studio ของเราได้นะคะ ถ้าใครชอบเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อายด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ท่านใดที่อยากขายของหรืออยากส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไอก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ